ท่ายืดเหยียดสำหรับผู้สูงวัย สวัสดีครับ ผมตีนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ นีมค่ะ
โอเคนะครับ เราจะเริ่มจากการนั่งบริเวณครึ่งเก้าอี้นะครับ แล้วท่าที่หนึ่งของเราเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังขานะครับ ให้ยืดขาไปหนึ่งข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งจับบริเวณเก้าอี้ไว้หนึ่งข้างนะครับ แล้วหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปแตะปลายเท้า หายใจเข้ากลับขึ้นมา ขออีก4ครั้งนะครับ หายใจออกโน้มตัวไป หายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออก ขออีก2ครั้งนะครับ อีก1ครั้ง โอเค กลับขึ้นมาแล้วเตรียมเปลี่ยนข้างนะครับ มืออีกข้างหนึ่งจับเก้าอี้ อีกข้างหนึ่งโน้มตัวลงไป หายใจเข้า หายใจออก 2 ขออีก3ครั้ง 2ครั้งนะครับ ครั้งสุดท้าย โอเค ครบแล้วกลับสู่ท่านั่งปกตินะครับ ท่าที่2นะครับ เป็นการยืดแกนกลางลำตัวด้านข้างบวกกับสะโพกด้านข้างนะครับ โดยการนั่งไขว่ห้างแบบนี้นะครับ มือข้างนึงนะครับ จับบริเวณขาด้านข้าง แล้วบิดตัวไปฝั่งตรงข้าม หายใจเข้าแล้วค่อยๆกลับมา หายใจออกบิดตัวกลับไปใหม่นะครับ ขออีก3ครั้ง กลับมา อีก2ครั้งครับ ไปเท่าที่ได้นะครับ เราไม่ฝืนมากจนเกินไปนะครับ ครั้งสุดท้าย กลับมา เอาขาลง แล้วเตรียมเปลี่ยนข้างนะครับ มือจับขา อีกข้างจับเก้าอี้ แล้วบิดตัว กลับมา ครั้งที่2กลับมาครับผม หายใจเข้า หายใจออกบิดไปครั้งที่3อีก2ครั้ง ครั้งสุดท้าย แล้วกลับมาสู่ท่าเตรียมนะครับ สำหรับท่าที่3นะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อขาด้านในเราจะเริ่มจากการขยับตัวไปข้างเก้าอี้เล็กน้อยแบบนี้นะครับแล้วยืดขาไปด้านข้างนะครับบวกกับมือจับไปที่เก้าอี้แล้วโน้มตัวไปแบบนี้นะครับ เราจะทำทั้งหมด5ครั้งนะครับเริ่มจากการหายใจเข้า หายใจออกโน้มตัวผลักไปจับไปปลายเท้า หายใจเข้ากลับมา หายใจออกยืด หายใจเข้าครั้งที่3หายใจออก หายใจเข้าขออีก2ครั้ง อีก1ครั้งนะครับ โอเคกลับสู่ท่าเตรียมแล้วเตรียมเปลี่ยนข้างนะครับขยับไปฝั่งตรงข้ามแล้วเหยียดขามือจับเก้าอี้ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยืดปาก หายใจเข้ากลับมา หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่3กลับมา ขออีก2ครั้ง ครั้งสุดท้าย โอเคแล้วกลับมาสู่ท่าเตรียมนะครับ ท่าที่4เป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณหลังนะครับเราจะเริ่มจากการนั่งอย่างมั่นคงโดยการกางขาแบบนี้มือประสานแล้วผลักตัวออกไปแบบนี้นะครับ เราจะทำทั้งหมด5ลมหายใจนะครับผมพร้อมแล้วนะครับเริ่มจากการหายใจเข้าพร้อมกับมือประสาน หายใจออกแล้วผลักมือออกไป หายใจเข้ากลับมา หายใจออกผลักออกไป หายใจเข้ากลับมา หายใจออกผลักออกไป ขออีก2ครั้ง ครั้งสุดท้ายนะครับ โอเคกลับมาแล้วเข้าสู่ท่าเตรียมนะครับ สำหรับท่าที่5นะครับเป็นท่าสุดท้ายนะครับโดยเราจะนำมือประสานแบบนี้แล้วดันขึ้นไปหาเพดานนะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณหลังเหมือนกันนะครับ เราจะทำทั้งหมด5ลมหายใจนะครับเริ่มจากการมือประสานหายใจเข้า หายใจออกดันฝ่ามือขึ้นไปหาเพดาน หายใจเข้ากลับลงมา หายใจออกดันขึ้นไป หายใจเข้ากลับลงมา ครั้งที่3หายใจออกดันขึ้นไป ยืดขึ้นไปเท่าที่ได้นะครับไม่ยืดเยอะจนเกินไปกลับลงมาขออีก2ครั้ง ครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วผ่อนคลายนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ5ท่าในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสำหรับผู้สูงวัยนะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ดีมากเลยค่ะได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็รู้สึกสบายมากขึ้นเลย
ทุกๆท่านสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับเวลายืดกล้ามเนื้อนะครับให้ยืดแค่พอที่เราผ่อนคลายนะครับไม่ยืดมากจนเกินไปนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ